เจ๊เป็นไรอ่ะ
อีดอกลูกค้า complain รีวิวให้กูหนึ่งดาว มึงดูกูส่งสำลีแล้วกูไม่ห่อ bubble ลูกค้าบอกว่าทำไมไม่ห่อ bubble
สำลีมันจะแตกไงคะ
แต่อะไรคะสำลีมันเบามากเดี๋ยวมึงดูเบาไม่เบามึงมาดูนี่อ่ะแล้วมึงดูนี่คือลูกค้าสั่งสำลีตัวเนี้ยหนึ่งห่อมันจะใส่แบบนี้แล้วมันจะพอดีกล่องมากนะมึงดูนะอ่ะปิดกล่องกูปิดไปปุ๊บตอนเนี้ยรถสิบล้อทับด้วยความที่ มันคือสำลีมึงอยากรู้ไหมมันทนแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน
อันนี้อะไรขึ้นไปพิสูจน์อะไรคะ
กูจะบอกว่ามันเป็นสำลีมันทนมันไม่ต้องห่อ bubble มึงดูนะนี่ชั้นสองห้าเมตรมึงดูนะ
เจ๊จะโดดเหรอ
อู้อ่ะอีกกล่องหนึ่ง
อ่า
มึงดูกล่องยุบกล่องแตกสำลีเป็นไงมึงแกะ
โยนลงมาแล้วกล่องแตกกล่องแตกไหนดูสำลีหน่อย
กล่องแตกกล่องพังมันอาจจะมียุบบ้างเนี่ยแต่มึงดูสำลีกูถึงบอกมันโดนรถสิบล้อมันก็ไม่แตกแล้ว bubble แผ่นหนึ่งห้าบาทนี่สำลีอยู่ปกติมันจะทับขนาดไหนก็ได้มึงดูเนี่ยมึงทับไปเถอะมึงทับไปมันไม่เสียหายถูกไหมสำลียิ่งทับมันยิ่งเป็นสูญญากาศมึงเข้าใจไหมลูกค้า แต่ถ้ามีปัญหาเสียหายแตกหัก complain กูได้หรือโทรมาเคลมก็ได้หรือส่งมาเคลมโอเคนะสุดท้ายนะกูฝากหน่อยสำลี
เดี๋ยวนะสำลีเลยนะสำลีเลยนะ
สำลี สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากได้สำลีตัวนี้สำลีหนาทนยิ่งกว่าหน้าเจ๊ปานปกติปริมาณเก้าสิบกรัมวันนี้เฉพาะลูกค้าร้านเจ๊ปานล้านสิ่งวันนี้ค่ะเพิ่มปริมาณเป็นแพ็คเซฟสุดคุ้มแบบนี้ปริมาณหนึ่งร้อยสามสิบกรัม
ซื้อได้ที่ไหนคะ
ซื้อได้ในตะกร้าปักหมุดได้เลยจ้า